ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับมาใน 168 ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้และสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการเราผ่านทางออนไลน์วันนี้เราพูดคุยกันกับเรื่องราวที่น่าสนใจครับเป็นเรื่องราวของสุภาพบุรุษท่านหนึ่ง ซึ่งถ้าวันนี้พูดถึงในสายคาเฟ่หลายคนรู้จักคาเฟ่นี้ชื่อว่ามรณานุสติคาเฟ่หรือ KidMai Death Cafe มันเป็นคาเฟ่ที่พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับศาสนาและมีเรื่องของการทดลองตายอยู่ในคาเฟ่นี้อันนี้สำหรับคนที่ชอบเรื่องของร้านกาแฟหรือคาเฟ่วันนี้คุณจะได้รู้จักคนที่คิดเรื่องนี้ เรื่องราวของผู้ชายคนนี้ดร.วีรณัฐ โรจนประภา คุณใหม่ครับสวัสดีครับคุณใหม่ครับ
สวัสดีครับคุณอาร์มครับสวัสดีคุณผู้ฟัง
คุณใหม่ขอบคุณมากครับสละเวลามาพูดคุยกันเรื่องราวคุณใหม่น่าสนใจมากๆในวัยเยาว์คุณใหม่เป็นครอบครัวที่อบอุ่นครอบครัวทำสิ่งพิมพ์มีพี่น้องอยู่4คน สิ่งพิมพ์ที่ทำให้มีนิสัยรักการอ่านคนที่ชอบรักการอ่านย่อมรู้เรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายจนในที่สุดก็จบวิศวะจุฬานะครับใช่ไหมครับคุณใหม่ครับ
ถูกต้องครับผม
จบวิศวะจุฬาจบมาเสร็จเรียบร้อยก็ทำงานเห็นบอกว่าในข้อมูลเนี่ยคุณใหม่บอกถึงเรื่องของการอายุ20กว่าๆก็ถือว่าประสบความสำเร็จจากการเปิดกิจการ8บริษัทเลยอะตั้งแต่อายุ25ปีมีความหลากหลายมากนะครับ8บริษัทนั่นคือก่อตั้งด้วยตัวเองทำเองใช่ไหมครับคุณใหม่
จำไม่ค่อยได้แล้วถ้าที่ไล่ๆมาเนี่ยก็ถ้าณ moment ตรงนั้นเนี่ยก็มีทั้งส่วนที่เปิดเองเป็นส่วนใหญ่หุ้นกับเพื่อนบางส่วนแล้วก็ดำเนินกิจการต่อจากของคุณพ่อรวมถึงของทางหุ้นส่วนด้วยของคุณพ่อครับผม
ครับ ครับ แต่เอาเป็นว่าในการเปิดธุรกิจของคุณใหม่เนี่ยต้องถือว่าประสบความสำเร็จเพราะว่าเป็นผู้มีรายได้ปีละโอ้โหเรียกว่าหลายสิบล้านแล้วกันไปถึง100 ล้านแต่ในที่สุดจุดเปลี่ยนเราไม่ได้คุยถึงเรื่องความสำเร็จในเชิงของการค้าการขาย
อ่ะ อาจจะในส่วน อืม
ในวัย30คุณใหม่ก็มีความคิดที่คิดว่าตัวเองหลังจากประสบความสำเร็จด้านธุรกิจแล้วมีความรู้สึกว่าตัวเองมันเหมือนไม่เต็มยังไงก็ไม่รู้ในชีวิตความเต็มของชีวิตความหมายของชีวิตมันยังไม่ใช่เรื่องของการหาเงินเข้ามารู้สึกอย่างนั้นเหรอครับคุณใหม่ครับ
โอ้โหมันยิ่งกว่ารู้สึกคุณอาร์มมันยิ่งกว่ารู้สึกมันเหมือนประจักษ์แจ้งครับผมว่าไอ้สิ่งที่ตอนก่อนเราจบเนาะเราก็จะมีการตั้งเป้าหมายชีวิตใช่ไหมฮะว่าเรา
ครับ
อยากจะเป็นนักธุรกิจระดับประเท ศระดับภูมิภาคระดับโลกก็ว่ากันไปนะครับแล้วเราก็เริ่มเนี่ยจากที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่มีทั้งการต่องานครอบครัวบ้างไปช่วยงานของคุณพ่อที่หุ้นกับ partner ท่านบ้างหุ้นกับเพื่อนทำบ้างแล้วก็ที่ผมเปิดเองบ้าง4 5 3 4 บริษัทประมาณสัก5บริษัทแบบนั้นที่เปิดเองนะซึ่งแต่ละงานเนี่ยก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จโดยเฉพาะงานที่เราเปิดเองที่เราเป็น ownership เองนะครับประสบความสำเร็จจนไอ้วิธีไม่ทราบคุณอาร์มยังจำปี
ครับ ครับ
2540 ได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นที่กับประเทศไทย
มันเกิดเรื่องของ monetary floating เงินบาทลอยตัว
ถูกต้องถูกต้องนะฮะตอนนั้นผมอายุ29โดยประมาณนะฮะ
ครับ
ผมชนะค่าเงิน
อืม
โอ้เราชนะค่าเงินนะโดยที่เราใช้การวิเคราะห์ส่วนตัวเลยเด็กอายุ20กว่าทำงานหาเงินเองเอาเงินเก็บสมัยเรียนจุฬาเนี่ยที่คุณแม่ให้เป็นค่าขนมเนี่ยเก็บมาหุ้นกับเพื่อนตอนเริ่มต้นเนี่ย3 คนแสนเนี่ยคนละ 30,000 กว่าบาทเนี่ยแล้วก็ค่อยๆขายบริษัทขายหุ้นคืนกันไปเพราะประสบความสำเร็จ ในบทบาทของแต่ละคนนะฮะพอเราได้มาเสร็จสร้างตัวเองขึ้นมาเนี่ยจนถึงจุดที่20กว่าที่ว่าเนี่ยนะฮะ ผมก็มีอะไร ขายสินค้าเนี่ยกระจายไปทั่วประเทศ มีพนักงานตีอยู่แทบจะทุกห้างนะทุกตำแหน่ง
ครับ
ในห้างค้าปลีกค้าส่งต่างๆนะเราก็รู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จนะ20กว่าสร้างงานมาเองถูกไหม
ครับ อืมอืม
นะฮะแล้วที่แบบ moment สำคัญมากเลยเนี่ยคือ2540ที่ บิ๊กจิ๋วพลเอกชวลิตลอยตัวค่าเงินเนี่ยตอนนั้นเนี่ยผมก็จะทำธุรกิจนำเข้านะแต่เราก็ fix ค่าเงินไว้ทั้งหมดเลย
อืมอืม
สั่งสินค้ามาล่วงหน้านะฮะได้มาเสร็จเป็น US ดอลลาร์เท่าไหร่เนี่ยเอาไปประกันค่าเงินที่25 บาทกว่าๆพอลอยตัวค่าเงินขึ้นไปจนถึง50
ครับ
กว่าๆแบบเนี้ยโอ้โหเด็ก20กว่าจะรู้สึกยังไง
อืม
โอ้
อืม
มัน proud มากเลยนะบอก
เข้าใจครับ
เนี่ยเลยที่แบบเราอยากที่แบบทำงานเนี่ยประสบความสำเร็จนี่แหละคือสิ่งที่เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จกับชีวิต
อืมอืม
แต่คุณอาร์มทราบไหมว่าไอ้คำว่าประสบความสำเร็จกับชีวิตเนี่ยมันอยู่กับผมนานแค่ไหนให้ทาย3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงฮะ
3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง แบบโอ้โหวินาทีวันที่1หรือวันที่2กรกฎาคมนะที่รัฐบาลลอยตัวค่าเงินเนี่ยโอ้โหเด็ก20กว่าเฮ้ยทำไมเราเก่งอย่างนี้เราเก่งอย่างนี้ โอ้โหคู่แข่งรุ่นคุณน้าคุณลุงต้องเรียกอย่างนั้นเลยนะรุ่นคุณน้าคุณลุงนี่เข้าตลาดมาก่อนเราเนี่ย ล้มหายตายจากหมดอันนี้เราไม่ใช่แบบมองในแง่ของคิดร้ายนะอาจจะเอาความจริงมาเล่าให้ฟังล้มหายตายจากหมดล้มละลายหมดหลายๆท่านนี่แบบถึงขนาดอะไรเราก็ไม่ต้องพูดนะเฮ้ยแต่เด็กอย่างเราประสบ เนี่ยเอาตัวรอดไม่ใช่แค่รอดปากเนี่ยเรามีสินค้าต้นทุน25 บาทเนี่ยขายไปจนถึงปีหน้าโอ้โหมันเก่งจริงๆคมจริงๆแต่ความรู้สึกภาคภูมิใจเนี่ยที่ผมเรียกว่าประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยมันอยู่กับผมแค่3 ชั่วโมงจากวินาทีที่ฟังข่าวเป็น breaking news วันนั้น breaking news อันนี้ทั้งวันเลย ฟังข่าวตอน8 โมงกว่าหลังจากตื่นมาอาบน้ำจิบกาแฟเนี่ยไปจนถึง11 โมงกว่ามันเห็นแล้วว่าไอ้ความภูมิใจเนี่ยมันสลายหายไป มันสลายหายไปแบบกลายเป็นความเวิ้งว้างว่างเปล่ามันเวิ้งมันว้างจริงแล้วพอเวลามันเวิ้งว้างเนี่ยคุณอาร์มเอ้ยมันวังเวง มันวังเวงกับชีวิตว่าเฮ้ยแล้วชีวิตถัดจากเนี้ยฉันจะเดินไปทางไหนวะ ก่อนหน้านี้เราจบมารู้สึกว่าชีวิตเรามีทางเดินคือฉันจะต้องรวยที่สุดในประเทศฉันจะต้องไปจับมือกับบิลเกตสมัยนู้นยังไม่มีมาร์คซักเคอร์เบิร์ก จะต้องไปอยู่กับบิลเกตอะไรแบบอย่างนั้นนะฮะ แต่ว่าเฮ้ยมาถึงจุดนี้เฮ้ยมันใช่เหรอชีวิตมันไปอย่างนี้มันไม่ใช่นี่นะแล้วมันไม่ใช่เนี่ยมันแสบตรงที่ว่าพอมันไม่ใช่ปุ๊บเนี่ยแล้วไอ้ที่ใช่มันคืออะไรล่ะ มันกลายเป็นคนไม่มีเป้าหมายชีวิตตอนนั้นผมจำได้ว่าผมเครียดไม่มีเป้าหมายชีวิตมาร่วมประมาณ2 เดือนนะฮะ2 เดือนจนคิดถึงขนาดคิดฆ่าตัวตาย ผมไม่รู้จะเดินไปใช้ชีวิตทำไมอ่ะ ก็เลยไปบวชไม่ทราบจะตรงกับคำถามที่คุณอาจจะถามต่อไปหรือเปล่าก็คือไปบวชเสร็จไปบวชเราก็รู้สึกเห็นค่าของศาสนาเราก็เลยอยากจะเผยแพร่ศาสนาเนี่ยให้พรรคพวกด้วยผมไม่ใช่คนดีนะ แต่มันเป็นคุณสมบัติหนึ่ง ของศาสนาคือพอใครที่ได้รับ รสเย็นๆหรือสัมผัสดีๆเนี่ยเราก็อยากจะแบ่งปันคนอื่นๆ ถ้าเทียบไม่ได้เหมือนผมไปกินข้าวหน้าเป็ดอร่อยเนี่ยผมมาเจอคุณอาผมก็จะบอกคุณอาว่าเฮ้ยคุณอาข้าวหน้าเป็ดเจ้าเนี่ยไปกินอีกอร่อยคล้ายๆแบบนั้นแล้วก็เลยเปิดร้านหนังสือขึ้นมาที่จำหน่ายหนังสือธรรมะ เป็นหลักซึ่งสมัยนู้นหนังสือธรรมะเนี่ยเป็นหนังสือที่เป็นหลังร้านหนังสือหลังร้านโชว์หลังปกอยู่หลังร้านเราเอามาขึ้นมาหน้าร้านหัวเชลฟ์จนประสบความสำเร็จถัดจากนั้นก็เลยเห็นว่าหนังสือธรรมะในหมวดเชิงพาณิชย์เนี่ยเขามีคนมืออาชีพทำเยอะมากอยู่แล้วแต่หนังสือธรรมะในหมวดเป็นเชิง เฉพาะกิจแบบนี้ซึ่งเป็นหนังสือดีๆหลายเล่มเนี่ยพอหมดวาระก็หายไปพอหมดงานพระราชพิธีหมดงานสมโภชวัดก็หายไปก็เลยมาเปิดมูลนิธิที่ชื่อบ้านอารีครับผมซึ่งดำเนินงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา นะสั้นๆประมาณนี้ครับไอ้ประวัติช่วงต้น
คนเรามันต้องมีที่มาที่ไปไหมคุณหมายว่าแบบไอ้การที่เราประสบความสำเร็จต่อเนื่องมาจนกระทั่งคุณหมายชนะค่าเงินบาท แล้วโอ้โหมีผลกำไร มหาศาลรออยู่ข้างหน้านะครับแต่อะไรทำให้ใน3 ชั่วโมงนั้นคุณใหม่ต้องรู้สึกเวิ้งว้างหรือวังเวง
มันประจักษ์ความจริงไงผมใช้ว่าประจักษ์ผมใช้ว่าประจักษ์คิดนะ
ประจักษ์ความจริงอยู่ๆมันคิดขึ้นมาได้เหรอ
ไม่ใช่คิดไม่ใช่คิดมัน beyond thought เหนือกว่าความคิดนะคุณอาร์มมันเหมือนว่าคุณอาร์มเนี่ยอะถ้ารุ่นเราเนาะ
มัน แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง มันเกิดขึ้นได้
นี่ไงจะเล่าให้ฟังแต่ผมอุปมาก่อนเหมือนคุณอาร์มสมมติว่าอย่างรุ่นเราเนี่ยผมก็อันฝันหนึ่งของผมเนี่ยผมอยากไปฮาวาย อยากไปฮาวายจริงๆอยากไป surf แบบเนี้ยโอ้มันจะคงแบบเป็นหาดสวรรค์ใช่ไหมแต่พอไปถึงฮาวายก็จริงๆเนี่ยเราทำงานแทบตายนะเพื่อเก็บเงินบินไปโฮโนลูลูแบบเนี้ยพอเท้าสัมผัสฮาวายปุ๊บเฮ้ยมันสู้บางแสนไม่ได้ รู้สึกยังไง
อืมอืมอืม
เนี่ยผมมาจากอย่างนี้คุณอามคือไอ้วันตอนวันที่ผมเล่าให้ฟังเนาะพอ8 โมงกว่าเราเปิดข่าวมาปุ๊บเฮ้ยทำไมเราเก่งอย่างเงี้ยมันเกิดที่เรียกว่าคนโบราณใช้ว่าภูมิใจจนคับอกแน่นอกเคยได้ยินไหมฮะภูมิใจจนตัวลอยก็
อืมอืม อืมเคย ครับ
มันเป็นแบบนั้นจริงๆมันประจักษ์จริงว่าไอ้ที่อกผมเนี่ยทำรูปไปดูมันเหมือนมันมีก้อนอะไรสักก้อนนึงแหละที่แบบ
อืม
เบาๆสัมผัสได้ถึงมิติ
อืม
dimension ของมันเลยว่าคับแน่นอยู่ที่กลางอกแล้วมันพร้อมที่จะดันตัวเราเนี่ยให้ลอยขึ้นเหนือพื้นดินได้นะเรารู้สึกอย่างนั้นนะแต่ที่ผมบอก3
อืมอืม อืม
ชั่วโมงเนี่ยก็คือไอ้ความรู้สึกภาคภูมิใจซึ่งมันออกมาเป็นของจริงตรงเนี้ยมันอยู่แค่3 ชั่วโมงพอ 11 โมงกว่าเนี่ย
อืม
11:30 กว่าที่จริงจำเวลาแม่นเลยแหละ
ครับ
มันค่อยๆหายไป
อืมอืม
ภายในแค่5 วินาที10 วินาทีเนี่ยมันกลายเป็น
ครับ
ศูนย์สลายเป็นความว่างแล้วมันก็เลยตระหนักรู้เลยว่าเฮ้ยแล้วชีวิตเนี่ยจะทำงานแบบเนี้ย
ครับ
เพื่อไปอีก5 ปี 7 ปีเพื่อไปรู้สึกตัวเองว่าประสบความสำเร็จเพื่อให้มันเกิดความภูมิใจแบบเนี้ยแล้วก็มาเสกอีก3
ครับ
ชั่วโมงจริงหรือผมบอกว่ามันบียอนมันไม่ใช่ความคิดแต่มันเป็นความตระหนักรู้ว่าไอ้เป้าหมาย
อืม อืม ผมพอเข้าใจแล้วผมว่ามันเป็นความสะสมมาจาก ตั้งแต่เล็กๆเด็กๆมาสู่วัยรุ่นมาสู่วัยทำงานส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณใหม่ประสบความสำเร็จได้เร็วแล้วก็ คิดได้เร็วประจักษ์ได้เร็ว ความรู้สึกที่คุณใหม่พยายามเปรียบเทียบผมพอนึกภาพตามออกนะว่าเวลามีคนยอเราเยอะๆหรือเราประสบความสำเร็จมันเหมือนดันขึ้นมาเหมือนตัวลอยเลยโอ้โหยอเราจนตัวลอยเลยและในขณะเดียวกันในวันที่เราแบบเหมือนประจักษ์หรือวันที่เรารู้สึกท้อแท้มากๆมันก็เหมือนมันดิ่ง อย่างที่ใช้คำว่าเวิ้งว้างว่างเปล่าวังเวงอะไรเงี้ยนะครับ นั่นคือความรู้สึกทำให้ประจักษ์ไอ้ความประจักษ์ตรงนี้แหละมันเลยก้าวขึ้นมาสู่จนกระทั่งสิ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นใหม่จากร้านหนังสือมากลายเป็นมูลนิธิมูลนิธิที่ใช้ชื่อคำว่ามูลนิธิบ้านอารีมูลนิธิบ้านอารีมีวัตถุประสงค์
มูลนิธิ ตอนแรกก็คือเนี่ยเอาไอ้ความรู้ของเราทางด้านเทคนิคคือผมจบวิศวะคอมพิวเตอร์มาเนี่ย
ครับ
ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยถ้าย้อนกลับไปจำได้เนี่ยเรายังไม่มี MP3 ไม่มี MP4
ครับ
ไม่มี DVD เรามีแต่
อืม
CD ขณะที่คำสอนธรรมะซึ่งตอนนั้นผมรู้สึกว่าเป็นของมีค่าเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในเทปคาสเซ็ต
อืม
นึกออกไหมฮะเทปคาสเซ็ตซึ่งมันเก็บได้ไม่นานไงแล้วก็เอาความรู้ทางด้านดิจิทัลของเราเนี่ยมาแปลงจากเทปคาสเซ็ตซึ่งอนาล็อกเนี่ยมาเป็นดิจิทัลคือ CD แล้วก็แจก
ครับ
CD มันถูกต้นทุนมันถูก พอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยคนมารับอยากร่วมบุญนะตอนแรกเราก็ไม่ได้ตั้งคิดจะตั้งมูลนิธิหรอกแต่ว่าพอนานๆเข้ามันรู้สึกว่า ไม่อยากปฏิเสธความอยากมีส่วนร่วมของเขาอ่ะ
อืม
คนก็อยากที่จะมีส่วนร่วมในการเผยแผ่แล้วก็เลยทำให้มันโปร่งใสคือตั้งเป็นมูลนิธิขึ้นมาพอตั้งเป็นมูลนิธิขึ้นมาคนเริ่มเข้ามาเยอะขึ้นนะพอเยอะเยอะขึ้นเนี่ยพอเขาฟังศรัทธาเสร็จเนี่ยเขาย้อนกลับมาบอกอยากฟังหลวงปู่ท่านเนี้ยที่แจกไปเนี่ยเทศสดๆแล้วเราพอมีพื้นที่แล้วนี่
อืม ครับ
แล้วก็ไปขอเมตตาครูบาอาจารย์มา
โอ้
ท่านมาโปรดได้ไหมเทศให้ฟังสดๆพอท่านหนึ่งมาปุ๊บคนมาฟังธรรมโอ้โหกันเต็มหมดเลยเราก็ไม่น่าเชื่อเพราะตอนนั้นเราคิดว่าคนเมืองกับธรรมะเป็นของคู่ขนานกันปรากฏว่าไม่ใช่
ครับ ครับ
พอนั่นปุ๊บคนมาฟังกันเยอะเราก็เลยนิมนต์ต่อเนื่องมาจนกลายเป็นกิจกรรมประจำพอฟังเทศเสร็จยิ่งเกิดศรัทธาอยากจะเรียนบาลี ไปรู้จักอาจารย์สอนบาลีมาสอนบาลีสิอยากศึกษาในเชิงทฤษฎีไปเรียนอภิธรรมเอาอาจารย์มาอภิธรรมมาสอนสิอยากจะฟังมากกว่านี้อยากปฏิบัติด้วยเราก็ไปสร้างวัดตอนหลังก็ไปสร้างวัด
ครับ
จัดคอร์สปฏิบัติธรรมเนี่ยอย่างวันที่เราสัมภาษณ์กันเดี๋ยวก็ยังมีคอร์ส35วันจัดกันเต็มที่เลยไปปฏิบัติกัน35วัน34คืนที่วัดที่ทางมูลนิธิสร้างเนี่ยครับมันก็จะเติบใหญ่ขึ้นมาจนสุดท้าย
อืม ครับ ก็เลยต้องทำให้โปร่งใสด้วยการเปิดเป็นมูลนิธิเพราะสามารถตรวจสอบได้ทุกอย่างแล้วก็โปร่งใสที่สุดเท่าที่เราจะพึงทำได้
ใช่ ซึ่งก็
โดยไม่แสวงหากำไรไม่แสวงหากำไร
ได้รับ ซึ่งนอกจากไม่แสวงหากำไรเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์เนี่ยยังเป็นองค์กรสาธารณกุศลของสรรพากรด้วยคืออย่างของเราก็สามารถหักลดหย่อนภาษีได้ซึ่งก็จะมีเกณฑ์ที่แบบอีกมาตรฐานหนึ่ง
อืม อืม แสดงว่ามูลนิธิบ้านอารีนี่เปิดมานานแล้วเหมือนกันนะ
ในการจัดการ 14 ปี 2550 ที่จดทะเบียนนะ
2550 2550นะครับ
แต่ดำเนินการมาก่อนหน้านั้น 2-3 ปีแล้วก็ดำเนินการมาก็ได้รับพระราชทานเสาเสมาธรรมจักรจากสมเด็จพระเทพในงานวิสาขบูชาโลกแล้วก็ได้รางวัลประธานพระโพธิ์ทองจากฟ้าหญิงจุฬาภรณ์
ครับ
ตอนนั้นก็จะมีผมกับอาจารย์เฉลิมชัยมาฮะสองท่าน
ครับอนุโมทนาสาธุครับสิ่งที่คุณใหม่ทำนี่ผมว่าเป็นแบบอย่างที่ดีคือพอประจักษ์รู้แล้วก็ยัง
ก็ได้ หลายลำดับครับ
เพื่อแผ่ท่านอื่นๆที่จะได้มีโอกาสได้มาร่วมบุญกัน ร่วมกิจกรรมทางศาสนาด้วยกันนอกเหนือจากการเกิดของมูลนิธิบ้านอารี ยังมีแรงบันดาลใจต่อมาก็คือการที่อยากจะ มุ่งสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ อันนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของมูลนิธิบ้านอารีหรือครับหรือเปล่าฮะสำหรับสมาคม
เคยเป็นส่วนหนึ่ง
บ้านปันรัก
เคยเป็นส่วนหนึ่ง
เคยเป็นส่วนหนึ่ง
เนื่องจากบ้านอารีดำเนินงานมาพักใหญ่ๆเนี่ยนะครับก็จะมีญาติธรรมมาหลากหลายเพศวัยเนาะ
ครับ
ส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นเนาะวัยรุ่นมาทำงานแต่ก็ผู้สูงอายุก็มีแล้วสวเข้ามาเนี่ยเนื่องจากท่านเกษียณแล้วเนี่ยก็มักจะมาถักไหมพรมกันมามีกิจกรรมถักไหมพรมมูลที่ตอนนั้นเราก็จะจัดซื้อไหมพรมจัดซื้อครูอาสาจัดหาครูอาสามาสอนให้เพื่อว่าเป็นกิจกรรมที่ประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งถักบวกไหมพรมถวายพระท่านก็รู้สึกว่านอกจากใช้เนี่ย
อืม อ๋อ อืม
ท่านได้ใช้เวลาเป็นประโยชน์แล้วเนี่ยยังเอื้อเฟื้อกับสมณเพศด้วย ครับก็เลยเป็นกำเนิดพอสักระยะหนึ่งเราก็เลยไปจัดตั้งเป็นสมาคมบ้านปันรักซึ่งไม่ใช่ผมจัดตั้งนะเป็นผู้สูงอายุที่มาเรียนนั่นแหละที่มาถักไหมกันอะไรนั่นแหละรวมกันจัดตั้ง
อืม อ๋อ อ๋อ
รวมกันจัดตั้ง
รวมตัวกันรวมตัวจัดตั้งเป็นสมาคม
เป็นสมาคม
ครับ
ถูกต้องฮะ
ครับ
แล้วก็ดำเนินการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยเนี่ยมาต่อเนื่องตลอด10 ปีตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะวันหนึ่งก็เช้า2คลาสบ่ายเช้าคลาสหนึ่งบ่าย2คลาสอะไรแบบนี้สอนฟรีมาตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของภาษาซึ่งทั้งภาษาอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันสเปนเนี่ยเรามีสอนหมดนะเป็นช่วงๆนะ
ครับ ครับ
หัตถศิลป์หัตถกรรมมวยจีนไทชี่โยคะสอนวาดรูปสอนกรสอนทำอาหารทุกอย่างฟรีหมด
โอ้ดีมาก
ทุกอย่างฟรีหมดนะ
ดีมาก สมาคมนี้นี่อยู่ที่ไหนฮะตั้งอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่เดียวกันนะอยู่ที่เดียวกัน
อยู่ที่มูลนิธิบ้านอารีนี่แหละรวมอยู่ด้วยกันนะครับ
ตกซอย ใช่ใช่ หมอที่อเมริกาบอกด้วยศักยภาพมนุษย์ทุกวันนี้เทคโนโลยีทางการแพทย์ทุกวันนี้120เป็นเรื่องที่เขาไม่ได้รู้สึกว่า impossible
ใช่ครับใช่ครับแต่ก็เป็นความจริงนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีทางการแพทย์ก็จะยืดอายุของเราให้สามารถที่จะไปไกลกว่าที่เรานึกคิดด้วยซ้ำไปแต่ที่สำคัญก็คือเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไรอย่างที่
ครับ
คุณใหม่ พยายามค้นหาวันนี้คิดว่าตัวเองค้นหาเจอแล้วอย่างครับความหมายของชีวิตในมุมของคุณใหม่
อุ้ยเจอตั้งแต่วันที่ไปบวชแล้วหลังจากที่หานั่นไม่ได้
ความหมายของชีวิตคืออะไร
ความหมายของชีวิตเกิดมาเพื่อแหมมันพูดแล้วมันกระดากปากเนาะเพื่อใช้ศักยภาพนี้ให้เต็มประสิทธิภาพของมันที่สุด ศักยภาพความเป็นมนุษย์เนี่ยให้เต็มที่เพราะอุตส่าห์ได้ศักยภาพที่มันผ่านวิวัฒนาการมาชั้นสูงแล้วเนี่ย เราจะต้องใช้มันให้คุ้มค่าที่สุด
ครับ เห็นบอกว่าความใฝ่ฝันที่สุดของคุณใหม่ที่เรียกว่าเป็นเป้าหมายสูงสุดก็คือนิพพาน
อ่ะอุตส่าห์ไม่พูดคำนี้กลัวว่าจะได้ใช่ครับผมนั่นแหละฮะก็คือ
โดยไม่บวช
ว่าเจอเข้ามาครับ
เป็นฆราวาสนี่แหละแต่สามารถที่จะนิพพานได้ในแบบของฆราวาส
นิพพานมันก็คงแบบไม่มีในแบบใครอะถ้าตามความเชื่อผมนะนิพพานคือนิพพานนั่นแหละครับ
ครับ
เราใช้ชีวิตแบบฆราวาสแต่ว่าเราก็ใช้ประโยชน์จากคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ผมใช้
ครับ
เรียกแบบนี้ดีกว่า
ก็เลยพยายามทำทุกวิถีทางที่จะสอดแทรกในการเผยแผ่ธรรมะอันนี้คือสิ่งที่คุณใหม่เชื่อแม้กระทั่งร้านกาแฟ ที่ตอนนี้ถือว่าในโลกออนไลน์ ก็ฮือฮากันไม่เบามีอยู่ช่วงหนึ่งต้องถือว่าดังเลยทีเดียว KidMaiDeathCafe หรือมรณานุสติคาเฟ่ มันเป็นคาเฟ่ที่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพอยู่ในขณะนี้มันเป็นคาเฟ่ที่มีเมนูเครื่องดื่มอย่างเกิดแก่เจ็บตาย นะครับมีการทดลองให้ผู้ที่เข้าไปใช้บริการได้ทดลองตายด้วย นะครับมีวิธีการเผยแผ่ธรรมะในรูปแบบต่างๆคุณใหม่เป็นคนคิดเรื่องนี้ทั้งหมด
ผล ของงานวิจัยของผมงานวิจัยที่นี้ผมขออนุญาตใช้ชื่อแบบทางการนิดนึงแล้วกัน การนำหลักปรัชญาหลังนวยุคคือ post modern นะกับหลักพุทธปรัชญามาใช้สร้างสังคมแห่งสัมมาปัญญาในประเทศไทย 4.0 นี่คือชื่อของงานวิจัยที่ผมทำวิจัยขึ้นมาเราก็เลยทำวิจัยมาว่าแล้วอะไรล่ะที่คนปฏิเสธไม่ได้ในยุคนี้ก็คือความตาย
อืม
ก็ไปวิจัยมาว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสเรื่องสรรเสริญเรื่องมรณสติเนี่ยเยอะมากเยอะมากถามพระอานนท์พระเลขาเธอนึกถึงความตายวันละกี่ครั้งพระอานนท์บอก7
อืม
ครั้งท่านบอกโอ้ประมาท ประมาทถามภิกษุที่นั่งล้อมวงฉันข้าวอยู่พวกเธอนึกถึงวันละกี่ครั้งรูปแรกบอกวันละครั้งรูปที่สองบอกเช้าครั้งเย็นครั้งรูปที่สามบอกทุกชั่วยามท่านบอกประมาทหมดเลยต้องระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออกเพราะการระลึกถึงความตายจะทำให้เธอคลายจากความโลภคลายจากความโกรธและเร่งทำความดีมันก็มาตอบโจทย์ไงแต่ที่เราจะแก้ปัญหาซึ่งรากมันมาจากความโลภกับความโกรธ
อืม
เพราะฉะนั้นมรณานุสติเนี่ยจากการวิจัยทางด้านพุทธปรัชญาเนี่ยคือเป็นเครื่องมือที่ใช้ตอบโจทย์เรื่องของการคอร์รัปชันและคุณแม่วัยใส
โควิด -19 แพร่ระบาดนี่ในช่วง2 ปีนี้ก็เปิดตลอดนะ
โอ้โชคดีมากเลยโชคดีมากช่วงโควิดระบาดเนี่ยเป็นช่วงกำลังปรับปรุงนิทรรศการพอดีเพราะ
โอเค แต่กลับมาเปิดใหม่ล่าสุดเมื่อไหร่ฮะ
เราประสบความสำเร็จ เดือนนี้เอง
โอ้เยี่ยมมากก็คือเดือนมกราคมนี้เองเริ่มต้นปีใหม่
ใช่
2565 นี่เอง
ใช่ใช่
นะครับ ดีมากดีมากครับผมจำได้ว่าก่อนโควิด -19 เนี่ยที่ มีชาวต่างชาติเข้ามาเนี่ย เห็นคาเฟ่นี้นะครับซึ่งตอนนั้นผมไม่ทราบหรอกว่าเป็นนิทรรศการนะครับแล้วก็มีออกสื่อเยอะเลยว่าเป็นคาเฟ่ที่คุณจะเข้าไปแล้วได้ทดลองนอนในโรงดูได้เห็นเครื่องดื่มชื่อแปลกๆที่เป็นหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาการเกิดแก่เจ็บตายต่างๆนานาวันนี้คือกลับมาใหม่แล้วมีให้ทดลองเกิดแล้วด้วยตอนนี้นะครับ
ครับ มีทดลองแก่ด้วยมีทดลองแก่ของทางที่อปวช
ทดลองแก่ด้วย ทดลองแก่จะให้เราทำไงทดลองแก่
เป็นชุดพอดีโชคดีมากนะเพื่อนเป็นผอ.ที่อปวช.องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ เขาจัดนิทรรศการเป็นชุดทดลองแก่ที่เขาทำกับโรงพยาบาลจุฬาเป็นเสื้อหลังค่อมเป็นแว่นตาฝ้าฟางเป็นหูเป็นล็อกข้อเข่าข้อคอต่อ
ครับ อ๋อ โอ้โถ โอ้
เราก็เอาเนี่ยรับบริจาคมาแล้วเราก็เอามาใช้ต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาก็ใส่ชุดทดลองแก่ปุ๊บเนี่ยเราก็ยังมีที่เขาเดินขึ้นบันไดบ้างหมุนตัวบ้างให้ลองแยกยาบ้าง
ช่างคิด เพื่อให้รู้สึกว่าคนสูงอายุคนแก่เป็นยังไง เหมือนกับเสื้อที่ทดลองท้องอ่ะว่าให้เรารู้สึกว่าผู้หญิงสุภาพสตรีต้องแบกหนักแค่ไหนแบบนี้เป็นต้น
ก็คล้ายๆแบบนั้น
น่าสนใจมากๆอยู่ที่ไหนครับ
ก็ซอยอารีครับที่เดียว
ผมจะเรียกว่าอะไรดี นิทรรศการหรือว่าร้านคาเฟ่นี่
อยู่ที่เดียวกันหมดอยู่ที่เดียวกันหมดที่ตรงซอยอารี เป็นพื้นที่
โห ถ้างั้นเนี่ยผมก็ไปทีเดียวก็จะได้เห็นมูลนิธิบ้านอารีทำอะไรนะ
บ้านนะทำอะไร
อาจจะไป โอ้อยู่ที่ทั้งวันเลยนะอย่างนั้นนะไปดูสมาคมบ้านปันรักกันนะเข้าไปดูเรื่องพื้นที่เทศกาลคาเฟ่ตรงนี้กันรวมถึงบริษัทคิดใหม่จำกัดด้วยอันนี้เป็นบริษัทที่
มาคาเฟ่ ที่ทำงานวิจัยที่เข้ามาทั้งหมด
เข้ามาช่วยเพื่อหารายได้ ได้อย่างชัดเจนเพื่อมอบกำไรเนี่ยให้กับมูลนิธิถูกต้องไหมครับ ผมว่าสร้างสรรค์มากๆนะครับสุดท้ายอยากฝาก อยากได้รับข้อคิดดีๆจากคุณใหม่สักนิดหนึ่งครับสิ่งต่างๆที่ทำมาทั้งหมดในวันนี้นะครับ คุณใหม่ จากประสบความสำเร็จในด้านของ รายรับรายจ่ายที่เรียกว่าเปิดบริษัทเนาะจนกระทั่งมาเป็นความสำเร็จในวันนี้
ครับ
เป็นความสำเร็จอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับ
ครับ
วันนี้สุขใจอย่างรู้สึกว่าตัวเองเต็มไหมยังไม่เวิ้งว้างวังเวงเหมือนแต่ก่อนนี่ยัง
โอ้ไอเดี๋ยวจะขอแซวก่อนเมื่อกี้ฟังมาเริ่มกลับไปตัวลอยแบบสมัยที่เล่าให้ฟังก็แต่มาตัวขุบเอาตอนที่แบบ30 ปีแล้วเนี่ย <laughs> แซวเล่นแซวเล่น โอเค
มันดันขึ้นมาก่อนนะลอยลงไปนะ
พอ 30 ปีปุ๊บลงเลย
แล้วจนเอาอายุดึงกลับเข้ามานะ
ถามกันนะก็
วันนี้หายเวิ้งว้างหรือยังฮะ
หาย
เต็มหรือยังรู้สึกตัวเองเต็มไหม
ตั้ง แต่มีเป้าหมายละแล้วก็จะบอกว่าเป็นคำถามที่ผมมักจะใช้ถามผู้รู้สึกนะว่าa reason for being นะฮะก็คือว่าชีวิตเรามีอยู่เพื่ออะไรเนี่ยให้ลองถามตัวเองดูครับว่าถ้าเรามีเป้าหมายชีวิตแล้วเราเกิดไปไม่ถึงเป้าหมายชีวิตนั้นน่ะเรารู้สึกอย่างไรเนาะถ้าเรายังรู้สึก fail นะแปลว่านั่นอาจจะไม่ใช่เป้าหมายชีวิตของเราก็ได้เพราะเรายังไปหวังที่ผลอยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่า มันไม่ถึงก็ไม่เป็นไรแล้วก็โอเคกับมันนะนั่นแหละคือเป้าหมายของเราเพราะแปลว่าเรามีความสุขที่ได้ทำมันนั้นเราจะมีความสุขทุกวันนะเราไม่ต้องรอว่ามันประสบความสำเร็จไม่ต้องรอบ้านอารีได้รับรางวัลพระราชทานไม่ต้องรอบ้านปันรักได้อะไรเกียรติบัตรจากวุฒิสภาไม่ต้องรอคาเฟ่ได้ CNN มาสัมภาษณ์แต่เรารู้สึกสุขที่ว่าเรารู้ว่าเราตื่นมาเช้าวันนี้เราจะทำอะไร
ขอบคุณในการพูดคุยกันในวันนี้ครับ
ครับผม
ชอบจังเลยแล้วผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งรอโควิดอะไรหายก่อนเนาะนะครับ
เชิญ
ผมเชื่อว่าผมจะมีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนช่วงนี้ผมก็ยังคง still work from home อยู่ที่บ้านเพราะว่าต้องดูแลคุณแม่ด้วยผู้สูงอายุเลยยังไม่ค่อยกล้าออกไปไหนแต่ผมเชื่อว่าคนที่ป้องกันตัวเองดีแล้วและไม่มีความเสี่ยงก็ไปได้ตั้งแต่วันนี้ขอบคุณดร.วีรณัฐ โรจนประภาคุณใหม่ครับขอบคุณมากครับ